วันนี้เราจะเลี้ยงข้าวมันไก่เซอร์ไพรส์ซะหน่อยมารับเด็กนักเรียนจ้า ข้าวมันไก่รสเด็ดร้านนี้ต้องจัดการไม่ได้กินนานแล้วไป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 เที่ยวกันไปเที่ยวกินข้าวมันไก่กันเดี๋ยวไปดูซิข้าวมันไก่หน้าตามจะเป็นยังไงมันมีทั้งข้าวมันไก่ทอดข้าวมันไก่รวมข้าวมันไก่ต้มด้วยนะ ร้านนี้พี่แก้วชอบมากเลยน้ำจิ้มอร่อยมากเลยเดี๋ยวเราไปดูกันหน้าตามจะน่ากินขนาดไหนไป go go ไปใกล้จะถึงแล้วค่ะ หน้าตาข้าวมันไก่วันนี้มีเลี้ยงด้วยนะเนี่ย คนไม่อยากกินก็จะพาไปกิน เพื่อจะได้มีคลิปทำ หน้าตาข้าวมันไก่จ้านี่เป็นไงวิว สถานที่ที่เราจะไปกินข้าวมันไก่นะจ๊ะ ที่ไหนเอ่ยที่ไหนเอ่ยมีที่จอดรถหรือเปล่าเนี่ย หาที่จอดรถยากยากของอร่อยอร่อยหรือมันอยู่ เป็นซุมๆด้วยนะ จอดหน้าร้านนี้ได้ไหมหน้าร้านนั้นได้ไหม ได้เนาะ โอ้คนกินเต็มเลยจะกล้าถ่ายคลิปหรือเปล่าเนี่ย ฮะ
แค่นี้เอง ลองดูก่อนก็ได้
จอดหน้าร้านนี้ก็ไม่ว่า
โอเค
ไม่ว่า
มาดูกันนะคะ
นั่งตรงนี้ก็ได้พะ คนเยอะนะวันนี้ น้ำ นักเลง เยอะเลย นั่งสินั่งตรงไหนก็นั่ง น้ำซุป นั่งดูน้ำจิ้มไปก่อน เป็นน้ำซุป น่ากินไหม โอ้ย ดูน้ำซุป อันนี้ร้านเดียวกับตรงนั้นไหม น้ำซุปอันนี้รสไป
มาดูนะ มาดูกัน
นี่มันไก่ต้มของยายอันนี้ของยาย ยายชอบกินอะไรทอดๆอย่างเงี้ย คือลูกชอบกิน ดูมันดูดูดู กินเผ็ดได้เหรอ
พอแล้วอันนี้หวาน
เหรอ เหรอ ของยาย
พี่จ๋าดำจัง
มันย้อนแสง
กินแล้ว
มันใส่พริกด้วย บอกว่าพริก กระเทียมด้วย เห็นก็มี เลยลองครั้งแรกเลยนะ ครั้งแรกเลยนะ กับกระเทียม กระเทียมกับพริก
คิดว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง
ใช่ เนี่ยพริกด้วยกระเทียมด้วย อืม
อืม
ไงมั่งคะ สวยไหมไม่ซดน้ำซุปอ่ะ
ดีอยู่นะอร่อยอยู่
มัมก่อนนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ